ไอ้บอย เอ็งมาดูนี่หน่อยเร็ว นี่ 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 โตเงินโตทองในประเทศไทยอ่ะ มันยังมีค่าและมีความหมายกว่าปราสาทเก่าๆ ในเขมรอีกนะ <laughs> นครวัดที่พวกเอ็งภูมิใจนักภูมิใจหนานี่ ล่าสุดนี่ได้ข่าวว่าไร้นักท่องเที่ยวใช่ไหมล่ะ ฮะ สนามบินเตโชที่พวกเอ็งนี่ภาคภูมิใจนี่ บอกว่าเป็นสนามบินอันดับ 1 ที่มีผู้มาใช้บริการเยอะกว่าที่ประเทศไทยเนี่ย เป็นยังไงล่ะ ฮะ ได้ข่าวว่าเอาพระนี่มาสวดมนต์ก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช่ไหมล่ะ <laughs> นี่ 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 เอ็งหันมาดูประเทศไทยนี่นะ ขนาดโตเงินโตทองนะ ชาวต่างชาตินี่เขายังรุมมาถ่ายรูปอ่ะ คิดเอานะ ภาษาอะไร สถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆ นานานี่ คนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่ แทบจะเดินไม่ได้ ไอ้บอย ฮะ เอ็งเห็นไหมนี่ โตเงินโตทองในสวนลุมพินีนี่ มีคนมาถ่ายรูปนะ มีชาวต่างชาติมาแห่ดูนี่ เยอะกว่าคนที่ไปใช้บริการสนามบินเตโชสมเด็จพ่อของเอ็งอีกนะ <laughs> อับอายใช่ไหมล่ะบอย ฮะ อับอายขายขี้หน้า แม้กระทั่งโตเงินโตทองในประเทศไทยนี่ ยังมีค่าและมีความหมาย สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เยอะกว่าเขมรทั้งประเทศอีกนะบอยนะ <laughs> ไอ้บอยมันอับอาย มันขายขี้หน้าครับทุกคน ขนาดโตเงินโตทองในประเทศไทยนี่ ยังสามารถดึงดูดเรียกร้องความสนใจกว่านครวัดที่พวกมันภูมิใจซะอีกนะ นี่ไอ้บอยจะบอกให้นะ อันนี้เป็นแค่ตัวเงินตัวทองนะ นี่ตรงภูเก็ตนะ นครวัดประเทศไทยนี่นะ มีคนมาเที่ยวเยอะกว่านี้อีกนะ อยากให้เอ็งมาเห็นนะ วัดพระแก้วนะ วัดอรุณ หู ไอคอนสยามนะ คนเดินแทบไม่ได้ บอย เอ็งรู้ไหมว่าประเทศไทยนี่ ตอนกลางคืนนี่ บางวันนี่ เขายังเอานี่พลุมาจูดให้นักท่องเที่ยวชมแบบฟรีๆ ด้วยนะ ประเทศเขมรบ้านเอ็งมีไหมล่ะ ฮะ <laughs> นี่แหละครับบอย ประเทศที่เขาบอกว่ามีการพัฒนานะครับ มีการดึงดูดนักท่องเที่ยว ประเทศที่เขาพัฒนาตัวเองด้วยมันสมองของคนไทยล้วนๆ นะ เขาไม่จำเป็นต้องไปโฆษณานะครับ เขาไม่จำเป็นต้องไป เคลมวัฒนธรรมของเขมรนะ บอยอย่าเข้าใจผิดนะ ประเทศไทยนี่เขาไม่เคยเคลมของเขมรนะ มีแต่เขมรนะที่มาเคลมของประเทศไทยนะ วันดีคืนดี อันนู้นก็ของเขมร อันนี้ก็ของเขมร สรุปเขมรไม่มีสมองการพัฒนานะ เขมรก็เลยอยากได้แต่ของคนอื่นนะ ไม่ต้องเปรียบเทียบอะไรมากนี่ เปรียบเทียบตัวเงินตัวทองของประเทศไทยนี่นะ มันยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว ยังมีการเรียกนักท่องเที่ยวมาชมมาดูเยอะกว่าคนเขมรที่พยายามโปรโมทประเทศซะอีก <laughs> ขนาดตัวเงินตัวทองนะบอยนะ อยากให้เอ็งมาเห็นสนามบินสุวรรณภูมิ หรือห้างสรรพสินค้าประเทศไทยนะ โอ้โห นี่ นักท่องเที่ยวนี่แน่นหนานะ ซึ่งแตกต่างกับประเทศเขมรนะ เงียบอย่างกับป่าช้านะ ประเทศเขมรไม่มีอะไรดีนะครับ ชาวต่างชาติเขาจะไปเที่ยวทำไม เพราะประเทศเขมรมันคือศูนย์รวมแก๊งสแกมเมอร์นะ ไปบอกสมเด็จพ่อของเอ็ง ต้องพัฒนาบุคลากรนะครับ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนของประชาชนคนเขมรด้วยนะครับ ทำยังไงให้นักท่องเที่ยวเข้ามา ต้องปราบนะครับ แก๊งสแกมเมอร์นะ แก๊งมิจฉาชีพ ต้องพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองนี่ให้สะอาดเหมือนประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ต้องมาเปรียบเทียบว่าเขมรนี่เจริญร่ำรวยกว่าประเทศไทย ทั้งๆ ที่ประเทศเขมรหรือนครวัดเก่าๆ นี่ เปรียบเทียบกับตัวเงินตัวทองที่ประเทศไทยนี่ยังไม่ได้เลยนะ ตัวเงินตัวทองในประเทศไทยสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวแห่เข้ามาชมสวนลุมพินีนี่ วันหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะบอยนะ นี่นะ สมองคนเขมรนี่ยังสู้ตัวเงินตัวทองที่ประเทศไทยไม่ได้เลย <laughs> ไอ้บอยมันอับอาย มันจะร้องห่มร้องไห้ครับทุกคนนะ มันขายขี้หน้า เพราะประเทศเขมรหรือประชาชนคนเขมรไม่มีการพัฒนานะ ไม่มีเซลล์สมองที่สามารถพัฒนาอันไหนที่มันเป็นของเขมรเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเลยนะครับ วันๆ นี่มันรอแต่เคลมของไทยนะ ทุกคนเห็นไหม ขนาดรถชมเมืองน่ะ มันยังมาก๊อปของประเทศไทยไปเลยนะ วัดวาอารามอะไรต่างๆ นี่นะ ขนาดเครื่องบินน่ะ มันยังก๊อปสีเครื่องบินประเทศไทยเลย เขมรนี่มันไม่ได้พัฒนาอะไรนะ มันรอแต่เคลมของไทย แล้วก็รอแต่เข้ามาขอทานที่ประเทศไทย นี่แหละครับ เขาเรียกว่าทาสนะ ทาสเขมร <laughs> นะ พูดไปแล้วมันก็จะร้องห่มร้องไห้ นี่แหละครับ ความจริงมันก็คือความจริงนะ เพราะฉะนั้นอยากให้คนเขมรมาเห็นนะครับ รู้ไหมบอยนี่ แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ประเทศไทยนี่สามารถพัฒนาเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่เรียกให้นักท่องเที่ยวนี่มาชมมานั่งเรือวันหนึ่งเป็นล้านๆเลยนะ เขมรมีปัญญาไหมล่ะ ฮะ เขมรมีความสามารถทำได้เหมือนกับประเทศไทยไหมล่ะนะ เพราะฉะนั้นเขมรอย่าคิดที่จะเอาประเทศตัวเองมาเปรียบเทียบกับประเทศไทย เพราะว่าเขมรกับไทยนี่อยู่แตกต่างกันเหมือนฟ้ากับดินนะครับ เขมรได้แต่อยากคาดหวังอยากเอาแต่ของไทย อยากได้แต่ของไทย แม้กระทั่งผืนแผ่นดินไทยนะ เขมรยังอยากได้เลยอะ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าประเทศไทยนี่มันมีคุณค่านะครับ ทรัพยากรของไทยมันมีแต่ของดีๆนะครับ ผืนแผ่นดินไทยมีแต่สิ่งดีๆ คนเขมรมันเลยอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมสิ่งของอะไรต่างๆนานานี่ เขมรน่ะมันไม่มีปัญญาที่จะพัฒนาของตัวเองนะครับ มันเลยอยากได้ของประเทศไทยนะ <laughs> ล่าสุดนครวัดก็ไม่มีนักท่องเที่ยว โอ้โห นี่สวนลุมพินีประเทศไทยนะ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ มาเต้นฮูลาฮูปทุกวันเลยนะบอยนะ นี่ รู้ไหม ชาวต่างชาติเขาชอบดูอะไร เขาชอบดูตัวเงินตัวทองนะ เขาชอบดูกว่านครวัดเก่าๆที่เขมรอีกนะ รู้ไหม เวลาตัวเงินตัวทองนี่มันวิ่งมานะ โอ้โห ชาวต่างชาติเขารุมกันใหญ่เลยนะบอยนะ นครวัดบ้านเองอะยังไม่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเท่ากับตัวเงินตัวทองที่ประเทศไทยเลยนะ เพราะฉะนั้นเขมรแดงอย่างพวกเองนี่ตื่นได้แล้วนะ อย่าคิดที่จะมาเปรียบเทียบ อย่าคิดที่จะดึงประเทศไทยเนี่ยไปเปรียบเทียบกับเขมร เพราะมันคนละชั้นกัน